ออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ เรื่องที่คนลงทุนกองทุนรวมควรรู้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจอยในออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้นะคะ แล้ววันนี้ค่ะออกแบบการเงินเราจะพูดกันถึงเรื่อง เรื่องที่คนลงทุนกองทุนรวมควรรู้ค่ะ มีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะมาถามจอยค่ะว่าถ้าอยากจะลงทุนกองทุนรวมเนี่ยควรจะเริ่มต้นหรือว่าวางแผนการลงทุนอย่างไร วันนี้ออกแบบการเงินมีคำตอบมาให้ค่ะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เพื่อนๆจะต้องกำหนดเป้าหมายในการลงทุนก่อนค่ะ ซึ่งเป้าหมายการลงทุนเนี่ยก็จะมีหลากหลายนะคะ ดังนั้นง่ายที่สุดเลยคือเราเอามา grouping ค่ะ เป็นเป้าหมายระยะสั้นนะคะ ก็คือไม่เกิน สาม ปีค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนๆบอกว่าอาจจะลงทุนเก็บเงินเอาไว้ใช้นะคะ เป็นเรียกว่าเป็น เอ่อ เงินสำรองใช้ยามฉุกเฉินนะคะ หรือการลงทุนระยะกลางค่ะ ก็มีระยะเวลาการลงทุนตั้งแต่ สามถึงเจ็ด ปีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าบอกว่าเออบางคนเนี่ย plan จะมีลูกเนาะ ก็บอกว่าจะเก็บเงินเอาไว้นะคะ เป็นทุนการศึกษาบุตรนะคะ ก็เป็นเป้าหมายระยะกลางค่ะ สำหรับเป้าหมายระยะยาวนะคะ ก็คือมีระยะเวลาลงทุนนะคะ ตั้งแต่ เจ็ด ปีขึ้นไปค่ะ ตัวอย่างที่เห็นชัดง่ายๆเลยก็คือการลงทุนเพื่อวางแผนเกษียณนั่นเองค่ะจากนั้นค่ะ ข้อที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ต้องมากำหนดวัตถุประสงค์ในการลงทุนต่อค่ะ ข้อนี้นะคะ ถ้าพูดเข้าใจง่ายๆก็คือเราลงทุนไปเนี่ย เราต้องการผลตอบแทนกลับคืนมาในลักษณะไหนนะคะ เขาก็จะแบ่งได้เป็น ห้า แบบด้วยกันง่ายๆนะคะ แบบที่หนึ่งนะคะ ก็เรียกว่าต้องการเพิ่มมูลค่าของเงินลงทุนค่ะ หรือที่คุ้นเคยกันดีนะคะ ก็คือกำไรส่วนต่างราคาหรือว่า capital gain นั่นเองค่ะ ซื้อราคาถูกแล้วก็ขายในราคาแพงก็ทำกำไรส่วนนี้นะคะ ส่วนที่สองค่ะ อาจจะเป็น เอ่อ ต้องการผลตอบแทนลักษณะที่เป็นรายได้ประจำนะคะ ข้อนี้อาจจะใช้สำหรับคนที่วางแผนเกษียณแหละ ได้รายได้คืนกลับมานะคะ เป็นแบบ เอ่อ ทุกเดือนหรือว่าทุกปีนะคะ ก็อาจจะไปเลือกลงทุนกองทุนรวมที่มีการจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอนะคะ จากนั้นค่ะ สาม นะคะ แบบที่สาม ก็คือเป็นแบบรักษามูลค่าเงินค่ะ ข้อนี้ก็คือแบบถ้าเราไม่ลงทุนเลยอยู่เฉยๆเนี่ย เราโดนเงินเฟ้อนะ กัดกินค่าเงินแล้วค่ะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยเราจะต้องเอาเงินของเรานะคะ ไปลงทุนนะคะ ในเรียกว่าในผลิตภัณฑ์ทางการเงินเนาะ ที่เรียกว่าให้ผลตอบแทนอย่างน้อยๆ รักษามูลค่าเงินของเรานะ ให้ชนะเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ แบบที่สี่นะคะ ได้ผลตอบแทนรวมค่ะ ก็คือลงทุนในสินทรัพย์ประเภทหนึ่งนะคะ แล้วได้ผลตอบแทนเนี่ย สามแบบข้างต้นที่ได้กล่าวไปเลยนะคะ แบบที่ห้าค่ะ อันนี้เป็นแบบพิเศษเลยนะ ที่คนไทยให้ความสนใจมากเลย ก็คือลงทุนเพื่อต้องการสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ ลดหย่อนภาษีกับการลงทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ นั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะทีนี้เราต้องทราบค่ะระดับความเสี่ยงที่เราสามารถรับได้จากการลงทุนค่ะ ข้อนี้นะคะทราบโดยเราก็ไปทำแบบประเมินความเสี่ยงหรือว่า suitability test นะคะซึ่งผลคะแนนของเราเนี่ยเขาจะเอามาแปลงออกมาเป็นเขาเรียกว่า risk spectrum นะคะเป็นระดับความเสี่ยง แล้วก็จะมีกองทุนรวมที่ล้อไปกับระดับความเสี่ยงประเภทเอ่อต่างๆนะคะซึ่งเราก็ต้องมาดูค่ะว่าเราทำออกมาแล้วเรารับความเสี่ยงระดับไหนและเลือกลงทุนค่ะคำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าเกิดเราอยากลงทุนนะในกองทุนรวมที่มีความเสี่ยงสูงกว่าที่เราทำได้ในแบบประเมินทำได้ไหมคำตอบก็คือทำได้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะต้องเซ็นนะคะยอมรับเอ่อเรียกว่าเอ่อความเสี่ยงที่อาจจะเกิดเพิ่มมากขึ้นจากที่เรารับได้ด้วยนะคะจากนั้นนะคะข้อที่สี่ค่ะเราก็จะต้องมาทราบนะคะเรื่องข้อจำกัดในการลงทุนของแต่ละคนค่ะซึ่งไม่เหมือนกันเนาะบางคนบอกว่ามีครอบครัวเนี่ยเขาบอกว่าโอ้มีค่าใช้จ่าย fixed cost เนาะให้กับครอบครัวเนี่ยอาจจะเหลือเงินมาลงทุนไม่มากเท่าไหร่บางคนบอกว่าเป็นคนโสดเอามีรายได้สูงด้วยนะคะแล้วก็รับความเสี่ยงสูงด้วยเนี่ยก็อาจจะกันเงินส่วนหนึ่งมาลงทุนได้มากกว่าคนที่มีครอบครัวนะหรือบางคนบอกว่าเป็น first jobber เพิ่งเริ่มต้นทำงานมีระยะเวลาการลงทุนยาวนานเลยเขาจะลงทุนสะสมไปเรื่อยๆนะเขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลงทุนด้วยเงินก้อนใหญ่เนาะใช้เงินไม่ต้องมากนะคะแล้วก็ใช้เรื่องของระยะเวลายาวนานเนี่ยทบต้นผลตอบแทนให้เติบโตขึ้นนะหรือบางคนเนี่ยบอกว่าอยากจะลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยอย่างน้อยๆก็ต้องทราบก่อนแล้วว่าฐานภาษีของเราเท่าไหร่ถูกไหมคะแล้วก็เลือกนะคะลงทุนหรือว่าซื้อนะพวกกองทุนรวม เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยให้เรียกว่าอยู่ในฐานภาษีมาลดหย่อนระดับเดียวกับฐานภาษีของเรานะคะอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดที่แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคลนะคะและข้อที่ห้าค่ะข้อสุดท้ายเราจะลงทุนกองทุนรวมเนาะเราก็ต้องรู้จักแล้วก็เข้าใจในผลิตภัณฑ์ของกองทุนรวมค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะจะลงทุนเนี่ยต้องทราบแล้วว่าเอ๊ะกองที่เราจะไปลงเนี่ยนโยบายการลงทุนเขาลงทุนในอะไรนะเช่นสมมติบอกว่าลงทุนในตราสารทุนก็คือลงทุนในหุ้นถูกไหมคะหุ้นยังแบ่งได้อีกนะหุ้นไทยหุ้นต่างประเทศนะต่างประเทศภูมิภาคไหนล่ะเอ่อสหรัฐอเมริกาอินเดียจีนนะคะมีหลากหลายเลยนะคะลงทุนต่างประเทศเนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องของความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยก็ต้องไปพิจารณานะคะหรือลงทุนกองทุนรวมตราสารหนี้นะคะก็อาจจะลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลลงทุนในหุ้นกู้เราอาจจะต้องพิจารณาเรื่องของ credit rating ของผู้ออกตราสารประกอบด้วยนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลอื่นๆนะคะของเรียกว่า กองทุนรวมนะคะเช่นระยะเวลาการซื้อขายเมื่อไหร่ค่าธรรมเนียมกองทุนนะคะมีเรียกว่าผลตอบแทนย้อนหลังเป็นยังไงบ้างความเสี่ยงของกองทุนเป็นอย่างไรบ้างก็ต้องมาพิจารณาประกอบกันด้วยนะคะเนื้อหาตรงนี้น่าสนใจเดี๋ยวไว้วันหนึ่งนะคะออกแบบการเงินจะพูดถึงเรื่องของ Fund Fact Sheet ที่เจาะในประเด็นข้อห้านี้ให้เพื่อนๆฟังนะคะวันนี้ค่ะเราสรุป ง่ายๆเลยนะคะ ห้า ข้อนะ เรื่องที่คนลงทุนกองทุนรวมควรรู้นะ ข้อที่หนึ่ง กำหนดเป้าหมายการลงทุนของเราให้ชัดเจนค่ะ ข้อที่สองนะคะ กำหนดวัตถุประสงค์ในการลงทุน ต้องการผลตอบแทนประเภทไหนนะคะ ข้อที่สามค่ะ ทราบระดับความเสี่ยงในการลงทุนที่เรารับได้ ข้อที่สี่นะคะ ทราบข้อจำกัดในการลงทุนของตัวเราเองค่ะ และข้อที่ห้า รู้จักและก็เข้าใจผลิตภัณฑ์ของกองทุนรวมค่ะฟังถึงตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ลงทุนกองทุนรวมก็อย่าลืมค่ะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน KKP Mobile และเลือกลงทุนนะคะกับ EDGE Invest นะคะ มีกองทุนมากมายเลยหลากหลายบลจ.ให้เลือกลงทุนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับออกแบบการเงินทุกเรื่องการเงินที่คุณออกแบบได้ วันนี้สวัสดีค่ะ
Stay Invest ลงทุนในกองทุนที่ร่วมรายการ และกรอกโปรโมชั่นโค้ดรับหน่วยลงทุนกองทุนรวม KKP GNP มูลค่า หนึ่งร้อย บาทได้ที่ KKP Mobile